ไหม
ไม่ค่ะ
เออ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
พี่พี่ได้ช่วยเขาหลบหนีจริงไหมคะพี่ พี่อยากจะบอกอะไรถึงแฟนพี่ไหมคะพี่
ขึ้นเลยน้องขึ้นเลยขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยน้องขึ้นเลยครับ
พี่มีอะไรจะฝากถึงแฟนไหมคะ
มีอะไรพูดบ้างไหม
พี่คะทำไมถึงช่วยช่วยแฟนหลบหนีอะคะ
น้องมีอะไรพูดบ้างไหมน้องน้องมาตนาพูดเลย
มีอะไรจะพูดไหมคะพี่
มีอะไรจะพูดบ้างไหม
สนับสนุนโดยบริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด ยาสีฟันสมุนไพรเทพไทยเซนซิทีฟช่วยลดการเสียวฟัน ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด
นาฬิกาสามสิบสามนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีโฟคิงเชิญที่หน้าจอโฟคิงไทยเชิญอย่าเพิ่งไปไหนครับหน้าจอทีวีเพราะรอบนี้เจอโฟคิงคแมโฟคิงกุนคแมแปลว่าไม่ใช่คนไทยและเกิดเหตุอะไรขึ้นฮะแต่งเนื้อแต่งตัวคล้ายกับโฟคิงที่อยู่ในภาพยนตร์ตอนนี้เราไม่ได้ว่าอะไรภาพยนตร์แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีความเกี่ยวเนื่องคือบ้านเราประเทศไทยปืนผาหน้าไม้ก็แหลกลานแล้วตีกันจะเป็นจะตายก็แหลกลานแล้วรอบนี้ยังมีแรงงานต่างด้าวมาใช้แผ่นดินไทยจะฆ่ากันตายกลางสนามฟุตบอลฮะ
จริงค่ะคุณผู้ชมอ้าวไม่ได้โม้นะคะเห็นพี่สมรักมาแบบนี้เขายังคงเป็นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของเราแต่ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่สมรักน่าจะกำลังเจอกับอีกหนึ่งบททดสอบของชีวิตมีสาวคนหนึ่งไปแจ้งความว่าคุณตำรวจช่วยด้วยสมรักคำสิงข่มขืนค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนมีไอเดียสุดเจ๋งและมีหัวใจรักบ้านเกิดมาร่วมพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ความพร้อมที่จะเป็นต้นแบบของเกษตรกรยุคใหม่ เพื่อชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งล้านบาทกับธกสในโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดซีซั่นสอง เปิดรับสมัครวันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook New Gen ฮักบ้านเกิดหรือที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่าน
ใหม่เบนโตะสองรสชาติสไตล์เกาหลีรสซอสโคชูจังและรสซอสเผ็ดเกาหลีเผ็ดจัดจ้านเบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
คนยุคนี้ทำอะไรต้องไปให้สุดทำงานกิจกรรมสุดขนาดนี้แต่ว่าร
ถสตาร์ทไม่ติด
ที่จะสุดต้องไม่สะดุดเพราะแบตพัง
เอฟ บี แบตเตอรี่ฮีโร่สายทนรุ่นไหนก็ทนหนึ่งในผู้นำนวัตกรรมไฮบริดจากญี่ปุ่นทนนานแรงดีในหนึ่งเดียว
เชื่อเฮีย
ใหม่ เซเว่น Up เลมอนโซดา ครั้งแรกที่ เซเว่น Up ผสมน้ำเลมอนแท้ๆ เปรี้ยวซ่า กินคู่ของเผ็ดยิ่งอร่อย ใหม่เซเว่นอัพเลมอนโซดา เปรี้ยวซ่า คู่มือแซ่บ
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัว ยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ชิวฉันจะชิวี่เจเล่ชิวี่เยลลี่ อร่อยสดชื่น ศูนย์แคลอรี่ มีวิตามินซี บีบเลย
เม็ดอมไมบาซินซิงค์พลัสมีซิงค์วิตามินซีและโคคิวเทนมีซิงค์ลูทีนและ bilberry extract
ซิงค์ไปกับไบรท์
ใช้ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ทีเด็ดเปิดพิสดารง่ายๆ ที่บ้านลองดูครับ
น้ำปลาร้าตำนัว ลุยเลยนะคะ
อ่ะ ชิม อืม ชิมอีก ต่อยสักคำ อ้าว หมด อร่อยหยุดไม่ได้ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ชิมซะหมดเลย
จะเหนือโลก หรือเหนือเมฆ จะใต้ดิน หรือใต้น้ำ เราพร้อม เอ็น ที เชื่อมต่ออนาคตคนไทยไม่สิ้นสุด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
จับทุกโอกาส จับให้มั่นทุกความสำเร็จ จับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราสมเกาหลีตังกุยจับ
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับ ที่มีโสมเกาหลีแท้ และสมุนไพรรวม สิบสาม ชนิด ดื่มสิ่งดีๆ ได้ทุกวัน
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง สามสิบ วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม
ใหม่เบนโตะสองรสชาติสไตล์เกาหลี รสซอสโคชูจัง และรสซอสเผ็ดเกาหลี เผ็ดจัดจ้าน เบนโตะอร่อยเด็ด เผ็ดให้โลกจำ
ทุกครั้งที่เข้าครัว มีความท้าทายรออยู่เสมอ เพราะเส้นทางความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด น้ำมันพืชเกสรจุดประกายให้ทุกจานเป็นไปได้
ชิวฉันจะชิวี่เจเล่ชิวี่เยลลี่ อร่อยสดชื่น ศูนย์แคลอรี่ มีวิตามินซี บีบเลย
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
งานใหญ่แห่งปีของวงการเฟอร์นิเจอร์ เต็มอิ่ม ครบเครื่อง ยิ่งใหญ่ ส่งท้ายปีเพื่อคนรักบ้าน Home Decor สองพันยี่สิบสาม เก้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว แต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ Hi คิว ยู เอช ที สูตร ดี เอช เอ สูงขึ้น และ Gross แอล ซี ฟอร์ สองเท่า ต่อด้วยสูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ถ้าหมอบอก ทำได้แค่ไหนเราก็จะสู้แค่นั้นถึงเปอร์เซ็นต์มันจะไม่มีเราก็จะสู้ ความหวังของแม่ทุกคนก็น่าจะคิดว่า ถ้าลูกคลอดออกมาครบสามสิบสองประการเนี่ยคือดีที่สุดหวังให้เขาแข็งแรง แค่นั้น
ได้มีวันแรกที่เกิดมา
และมีวันต่อไป
สนับสนุนโดย แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนัง เป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอัน จากอ้วยอันโอสถ มีจำหน่ายตามร้านขายยา และร้านสะดวกซื้อทั่วไป แป้งทอดกรอบทาสุโกะ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่มีกลูเตน แป้งที่ใช่เชฟเอียนใช้ทาสุโกะ กาแฟอาราบัตสปีด หอม เข้ม คุ้มค่า ท้าลอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
เจ็ดโมงพอดีเป๊ะไม่ได้โม้นะคะคุณผู้ชมนี่คือเวลาที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ขอยกเอาวลีที่เป็นวลีที่พูดปุ๊บเนี่ยนึกออกปั๊บเลยว่าใครเป็นเจ้าของคำพูดนี้
อืม
ไม่ได้โม้กับฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกนะคะที่ตอนนี้พี่เขาก็ยังเป็นฮีโร่และทุกครั้งที่ปรากฏตัวนะพี่สมรักคำสิงห์เนี่ยแหละล่าสุดมีสาววัยสิบเจ็ดคนนึงค่ะคุณผู้ชมเขาไปแจ้งความบอกว่าพี่สมรักน่ะพาเขาเข้าโรงแรมแล้วก็มีการลวนลามอนาจารเขาด้วยค่ะ
ฮะ